สวัสดีครับ พบกับอาเซียนแบมบูครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิสวนของคุณสมบัติครับ หลายคนจะปลูกไม้ไผ่หลายคนอยู่ในวงการไผ่นะครับ แต่เราอยากรู้ไหมครับว่าลำไม้ไผ่แต่ละชนิดเป็นอย่างไรครับ เพราะว่าไผ่บางชนิดเนี่ย2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาออกดอกและก็ตายทำให้ต้นเดิมไม่มี แต่คุณสมบัติเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้เก็บรวบรวมครับ คุณสมบัติครับ วันนี้จะขออนุญาตมา
ได้ครับ
ให้ความรู้เรื่องไม้ไผ่ที่เห็นอยู่นี่คืออะไร
อันนี้มันมู่ครับต้นเก่าแก่ที่เคยออกดอก
อ่าฮะ
ใช่ที่ใหญ่ที่สมัยก่อนจะมีใหญ่ๆอย่างนี้ทั้งหมดเลย
แบบนี้นะ
ใช่ใช่
มันสูงในธรรมชาติเท่าไหร่
ก็40 เมตรได้
40 เมตร ลักษณะของมันหมูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไผ่ที่แปลกมีเสน่ห์นะฮะเขามีรูแบบนี้
ใช่
นะฮะรูเขาทะลุปล้องเลยนะครับ
มีหน้าที่เก็บน้ำไงให้ออกหน่อเร็วเพราะหน้าแล้งจะออกหน่อเร็ว
วัดกันหน่อยไหม ว่าเท่าไหร่นะครับ9 นิ้วอ๋อขออภัยครับ8 นิ้วนิดๆนะฮะนี่ความสูงที่ประมาณสักเมตร
ตัวท่อนโคน
70นะครับผมสูงเมตร 70กว่า รบกวนนิดนะครับ อ่ะ วัดคูณกันหน่อย
ตัวต้นโคนก็จะอยู่ประมาณ
ครับ
เกือบ10ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับเขามีรู
ใช่
นี่คือไผ่ที่ใหญ่จริงๆ
ใช่รูนี่คือทำหน้าที่เก็บน้ำ ถ้าเราฟันลำดูเราจะรู้ว่ามันมีน้ำประมาณ4-5 ลิตรหรือ10 ลิตรมันจะให้หน่อเร็ว คือการเก็บน้ำ
อ๋อเก็บทะลุกันหมด
ในนะ เก็บน้ำไม่ใช้หน้าแล้งไง
โอ้นี่คือไผ่มันตัวนี้ดียังไงครับ
นะ ก็ไม้ไม่ผุแข็งข้อที่
ครับ
และทิ้งกาบสวย แล้วก็โครงสร้างไม้โครงสร้างที่ดีที่สุดหน่อกินดีหน่ออร่อยหน่อดก
อายุลำเขา1 ปีทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
1 ปีนี้ก็เริ่มแปรถ้าชนปีแล้วก็แปรรูปได้เริ่มแปรรูป
แปรรูปได้นะ
ได้
ตะกงตะเกียบนี่โอเค
ได้โครงสร้างแข็งแรง
แข็งแรงนะ
แข็งแรงกับทุกตัวเพราะมันข้อมันที่
มอดกินไหมตัวนี้
ไม่กินครับไม่กิน
นะนี่ครับผู้ที่ใช้ลำของจริง
แล้ว ผู้ที่ปลูกใหม่ก็จะได้นับหนึ่งจากเมล็ดไม่ต้องกลัวเรื่องหมดอายุ <laughs> เรื่องปลูกใหม่ใช่
ก็ ปลูกกันจนแก่เฒ่าเลย
ใช่ใช่มั่นใจมั่นใจ
แล้วก็ไปดูความใหญ่ครับวันนี้มาดูเรื่องใหญ่ๆฮะที่เห็นอยู่นี่คืออะไรฮะ
อันนี้มาปักกิ่งครับ
ปักกิ่งนะครับอ่ะดูไซส์ขนาดกันครับ เนี่ยครับก็ไล่เลี่ยกันนะ ปักกิ่งกับยักษ์หน้าหลายคนอาจจะสับสนว่ามันตัวเดียวกันไหมยังไง
น่าจะพันธุ์เดียวกันแต่มันน่าจะคนละเม็ด
อ่าฮะ
มาน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันน่าจะมาจากเมล็ดเหมือนกันแต่คนละเม็ดคนละกอกันแค่นั้นแต่โดยสร้างโดยองค์รวมก็ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
ต้องบอกว่าคุณสมบัตินี่อยู่กับวงการไผ่มานานกี่ปีนะฮะ
ก็เหมือนเมล็ดจากมันหมูเนี่ยก็เกือบ10 ปีแล้ว
ครับก็เห็นแล้วก็สะสมมาเยอะนี่ที่เห็นนี่ก็คือ ปักกิ่งนะครับไซส์ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นัก
ใช่
แต่มันหมูสูงกว่าถูกต้องไหมครับ
ก็สูถ้าขนาดใหญ่เราจะสูสีกัน
สูสีกันนะครับ
ครับ ไม้มอดไม่กินเหมือนกัน ตัวนี้
มอนไม่กินนะครับ
ครับ
ความแข็งแรงของตัวนี้เป็นไงฮะ
ก็ ถ้าความแข็งแรงมันหมูจะแข็งแรงกว่า
มันหมูแข็งแรงกว่านะตระกูลปอนะครับ
ครับใช่ ใช่เพราะปักกิ่งพอไปแล้วมันจะยาว
ครับ แล้วก็หลายคนก็ชอบปลูกบัวดัว
อ่า
หรือว่าไผ่เก้าดาวเนี่ยฮะ
ใช่อันนี้เป็นลำแห้ง
ลำนี้อายุกี่ปีฮะ
ลำนี้ประมาณถ้าจะ ก็ประมาณ6 ปีก็จะได้นะประมาณนี้
6 ปีนะครับ
ครับ
เนี่ยก็จะให้เห็นนะครับแต่ดูเขาจะยุบยุบลงหน่อยหรือเปล่า
ใช่จะยุบลง
แสดงว่ากินน้ำมาเยอะก่อนหน้านี้นะฮะนี่คือเก้าดาวครับ
อ่า
ใครอยากให้ดูครับมีเยอะหลายชนิดนะครับรีวิวอย่างที่เห็นนี่เป็น
ไผ่ตรงถ้ามอดกินต้องมีไผ่ตรง
ตรงก็ ไม่มีการทรีทเมนต์ก็จะมีน้องมอดมากินนะฮะเนี่ยฮะ
ใช่ คือจะบงจะรู้เลย
เนี่ยฮะ เนี่ยครับตรงนะครับ ก็มีมอดมากิน
คือไว้ด้วยกันถ้าเกิดตัวไหนมอดกินมันจะกินไงถ้ามันติดกัน
ไอตัวนี้เป็นดำตีมอไอ้นี่อะไรฮะจาว่าแบล็กฮะ
เนี่ยครับ จะว่าแบ็คครับพวกนี้งานแปรรูปได้เลยมันแห้งแล้วมันก็คงสีดำ
นะครับ นี่ความเป็นสีดำนะครับ
ถ้าโดนเชลแลกแล้วดำแล้วมอดไม่กินเหมือนกันพวกนี้
เสน่ห์ของ
คือไผ่ดำมันได้ประโยชน์โครงสร้างได้นะ
นะครับเป็นเสน่ห์เพราะสีดำแต่อันนี้ก็ไผ่แปลกๆสะสมมาเยอะฮะ
ตกแต่งได้ ครับ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้ก็ดองเต้าครับมีดองเต้ามีเค้กโคกมีหนามรอบมีเยอะครับแต่เราไม่ได้มาเข้ามารีวิวตรงนี้
ครับ
ครับ
ต้องบอกว่าของเขาเยอะแล้วครับแล้วก็สวนนี้เนี่ยไผ่มีเยอะมาก มีเยอะจริงๆครับเมื่อวานชมสวนแล้วก็เห็นแล้วเนี่ยมีเยอะถ้าสนใจอ่ะใช้เวทีนี้เลยครับ
ครับก็สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสมบัติแบมบูในเฟซก็ได้ครับทักมาแล้วก็ ส่งทั่วไป ครับ
ครับ
เบอร์ 0811926615 ครับ
ติดต่อกันได้ครับอยากได้ไผ่พันธุ์ดีๆและก็คุณสมบัติเป็นคนที่คัดเลือกต้นพันธุ์ที่ดีไว้ด้วยครับและในแปลงของเขาเนี่ยมีของดีเยอะครับ